เรียน นายสมบูรณ์ศิริเวชผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาท ผู้บริหารสำนักงานชลประทานที่ สิบสอง ผู้บริหารโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษา ในพื้นที่โครงการชลประทานในลุ่มแม่น้ำน้อยนะครับแล้วก็ ผู้นำท้องที่ท้องถิ่น ผู้นำเกษตรกรกลุ่มผู้ใช้น้ำนะครับเจ้าหน้าที่ รวมถึงเจ้าหน้าที่ของสำนักบริหารโครงการเจ้าหน้าที่ ในเขตสังกัดสำนักงานชลประทานที่ สิบสอง แล้วก็ ผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านครับก็ผมนายสุรชาติมาราศีผู้อำนวยการสำนักบริหารโครงการกรมชลประทานนะครับ ในฐานะผู้แทนกรมชลประทาน ขอ อนุญาตกล่าวรายงานในเรื่องของโครงการศึกษาปรับปรุงโครงการชลประทานในลุ่มแม่น้ำน้อยนะครับเขตจังหวัดชัยนาท สิงห์บุรีอ่างทองและพระนครศรีอยุธยาครับก็สืบเนื่อง จากพื้นที่ โครงการชลประทานในลุ่มน้ำน้อยนะครับซึ่งซึ่งอยู่ในเขตของสำนักงานชลประทานที่ สิบสองเนี่ย นะครับก็ในลุ่มน้ำน้อยก็จะมีทั้งหมดสี่โครงการประกอบด้วยโครงการส่งน้ำและรักษา บรมธาตุจันทสูตร ยางมณีแล้วก็ผักไห่นะครับก็จะอยู่ในเขตสำนักสิบสองทั้งหมดเลยนะครับ วันนี้มองย้อนกลับไปเหตุการณ์ ห้าสิบถึงหกสิบ ปีที่แล้วก็เป็น ปฐมบทที่โครงการต่างๆได้เริ่มก่อสร้างกันมานะครับก็เริ่มต้นที่ สองสี่ เก้าแปด เป็นปีที่เก่าสุดเลยนะครับก็มีการก่อสร้างการเป็นระยะสิบกว่าปีเศษในช่วงนั้นนะครับ ภายใต้โครงการ เจ้าพระยาใหญ่นะครับวันนี้นะครับบริบทของพื้นที่ นะครับเรื่องรูปแบบของอาคารชลประทานระบบส่งน้ำระบบระบายน้ำก็ได้มีการใช้งานมายาวนานกว่า ห้าสิบ ปีนะครับก็ เรื่องของการชำรุดเสียหายก็มีบ้างเรื่องของ แพทเทิร์นการ ใช้งานตามฟังก์ชันนะครับของอาคารชลประทานต่างๆก็เปลี่ยนไปนะครับการใช้พื้นที่ดินก็เปลี่ยนไป นะครับแม้กระทั่งเรื่องของการบริหารจัดการน้ำที่เคยปฏิบัติหลังจากก่อสร้างเสร็จใหม่ๆมาช่วงกลางและช่วงปลายนะครับช่วงที่ถือว่าอายุโครงการเกือบจะหมดแล้วแหละนะครับ ห้าสิบหกสิบ ปีเนี่ยนะครับเราก็ได้มีความจำเป็นในการวิเคราะห์ และเนื่องจากลุ่มน้ำน้อยเป็นโครงการที่ยาวต่อเนื่องกันมาตลอดนะครับแล้วก็พื้นที่ชลประทานเนี่ยค่อนข้างจะใหญ่มากนะครับ พื้นที่โครงการอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสามเจ็ด ล้านไร่นะครับในส่วนของพื้นที่ชลประทานเองก็อยู่ประมาณ หนึ่งจุดสองสอง ล้านไร่ก็เป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างใหญ่โตนะครับ แล้วก็ประกอบกับโครงการบางอย่างบางส่วนเช่นโครงการชันสูตรเนี่ยเข้าใจว่าเป็นพื้นที่ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับที่ที่มีการส่งน้ำและรักษากันมานะครับ วันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็มีความจำเป็นจะต้อง ได้รับการปรับปรุงนะครับได้รับการเปลี่ยนแปลงในบางฟังก์ชันในบางอย่างนะครับ เพื่อเพื่อ มาหา solution ที่ดีที่สุดในการปรับปรุงแก้ไขทางกรมชลประทานนะครับก็จึงได้ว่าจ้างบริษัทที่ปรึกษา ในกลุ่มบริษัทที่ปรึกษาก็ประกอบด้วยบริษัท ฟลัดเวย์ วาย พี พี ซี บี เค และก็ชนวัฒน์นะครับในการรวมตัวกันมาศึกษาเพื่อ แก้ไขปัญหา ต่างๆอันอันจะเกิดในในพื้นที่ดังกล่าวนะครับ อันในส่วนของโครงการเนี่ย นะครับนอกเหนือจาก การศึกษาว่าเราจะปรับปรุงอะไรอย่างไรแบบไหนนะครับก็ต้องวิเคราะห์ไปทุกมิตินะครับไม่ว่าจะเป็นมิติเรื่องของภูมิประเทศมิติของเรื่องงานวิศวกรรมมิติของงานด้านชลประทานเรื่องเศรษฐกิจสังคม สิ่งแวดล้อมแม้กระทั่งเรื่องของงานด้านธรณีวิทยาปัตตภีวิทยาลักษณะดินอุทกวิทยาแม้หรือสุดท้ายอาจจะต้องไปเรื่องของการมีส่วนร่วมการปฏิสัมพันธ์ในกลุ่มของตัวเกษตรกรในกลุ่มผู้ใช้น้ำขั้นพื้นฐานกลุ่มผู้ใช้น้ำที่เป็นกลุ่มบริหารการใช้น้ำนะครับแล้วก็การใช้ประโยชน์ที่ดินในพื้นที่นะครับ อีกทั้งอาจจะต้องนำองค์ความรู้นะครับซึ่งซึ่งสำนักงานชลประทานที่สิบสองก็ถือว่า มีความรู้ที่โดดเด่นนะครับในเรื่องของ การจัดการเทคโนโลยีสารสนเทศรวมถึงการจัดการในเรื่องของระบบ จี ไอ เอส ของพื้นที่นะครับหรือการแยกแยะแปลงกรรมสิทธิ์ที่ดินนะครับก็ก็ จะเป็นส่วนหนึ่งซึ่งเชื่อมโยงและก็เสริมให้โครงการปรับปรุงดังกล่าวเนี่ยได้ได้ ได้รับการ พิจารณาและการปรับปรุง ฐานข้อมูลได้ดีที่สุดต่อไปในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ ในส่วนของตัวลุ่มน้ำน้อยนะครับนอกเหนือจาก อยากจะต้องปฏิบัติภายใต้สิ่งที่จะต้องทำระบบชลประทานให้ มีประสิทธิภาพดังเดิมนะครับหรืออาจจะดีกว่าเดิมนะครับเราก็จะมีเรื่องของการดูแลเรื่องปัญหาอุทกภัยนะครับปัญหาอุทกภัยในพื้นที่เนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเกิดตอนล่างสุดนะครับก็คือพื้นที่ของ โครงการส่งน้ำรักษาผักไห่แล้วก็รอยต่อเชื่อมโยงระหว่างยางมณีผักไห่นะครับแล้วก็มีพื้นที่ลุ่มของตัวโครงการชันสูตรอีกส่วนหนึ่งนะครับก็อย่างเช่นเรื่องของโครงการผักไห่เนี่ยก็ถือว่าเป็นโครงการทุ่งรับน้ำหนึ่งในสิบสองทุ่งนะครับแล้วก็ถ้าหากรวมทุ่งสิบสามก็เป็นทุ่งบางระกำนะครับของประเทศไทยที่ได้บริหารจัดการตัดยอดน้ำหลากแล้วก็แบ่งนะครับแบ่งน้ำไปพักน้ำไว้ โดยมีการปรับเปลี่ยนปฏิทินการปลูกพืชนะครับหมายความว่า จะต้องปลูก ก่อนนะครับฤดูฝนหนึ่งพฤษภาหรือสิบห้าพฤษภาเราก็ต้องอาจจะปลูกตั้งแต่สิบห้าเมษายนอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพื่อจะเก็บเกี่ยวได้เร็วขึ้นเฉลี่ยประมาณหนึ่งเดือนนะครับ หลังจากการเก็บเกี่ยวในฤดูฝนเนี่ยก็จะให้น้ำปล่อยเก็บเข้าไปในทุ่งเป็นทุ่งพักน้ำขนาดใหญ่ได้นะครับอันนี้ก็เป็นรูปแบบการบริหารจัดการที่ ใช้งานได้ดีหรือได้ผลดีมาตั้งแต่หลายปีที่ที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนะครับเพียงแต่ว่า ทาง บริษัทที่ปรึกษาคงต้องไปทำเรื่องของการจัดการแบบ dynamic นะครับหมายความว่า เราต้องไป fix พื้นที่ว่าปีเราจะต้องปลูก fix ตัวเลข มันคงทำไม่ได้เลยนะครับอาจจะต้องทำเป็น dynamic นะครับเหมือนกับบริหารจัดการน้ำแบบ dynamic ดู curve ของอ่างเก็บน้ำต่างๆนั่นเองนะครับอันนี้ก็คงเป็นการบ้านอันหนึ่งที่ทาง โครงการทางที่บริษัทที่ปรึกษาอาจจะต้องรับไปปฏิบัตินะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการศึกษาดังกล่าวเนี่ยก็จะมีระยะเวลาการศึกษาอยู่ที่หกร้อยวันนะครับเริ่มตั้งแต่สิบเก้าเมษายนที่ผ่านมาจนถึงเก้าธันวาคมสองพันห้าร้อย หกสิบห้านะครับก็ ส่วนอื่นๆนะครับก็คงจะ นำเรียนว่า ส่วนการเกิดเรื่องของคุณภาพน้ำก็ยังมีปัญหาอยู่ในพื้นที่นะครับหรือแม้กระทั่งปัญหาใหญ่อีกปัญหาหนึ่งก็คือปัญหาด้านวัชพืชนะครับ ก็จะต้องเป็นหัวข้อหนึ่งที่ทางบริษัทที่ปรึกษาต้องแยกแยะนะครับต้องหามาตรการไม่ว่าจะเป็นมาตรการด้าน การใช้สิ่งก่อสร้างหรือไม่ใช้สิ่งก่อสร้างหรือใช้รูปแบบของการบริหารจัดการนะครับหรือรูปแบบของ อาชีวภัณฑ์ที่ ยอมรับได้อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับก็ก็ต้องมีหลากหลายรูปแบบที่ที่ที่จะต้องมามามาบริหารจัดการในในพื้นที่ดังกล่าวนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ การที่ โครงการดังกล่าวเนี่ยหากมีการนำเสนอรูปเล่มจบสุดท้ายปลายทางแล้วเนี่ยสิ่งที่อยากจะโยงหรือให้ทางที่ปรึกษาได้ วิเคราะห์นะครับก็อาจจะต้องไปด้วยเรื่องของ รูปแบบของการบริหารจัดการ ของของตัวเกษตรกรกับรูปแบบการปลูกพืชนะครับ ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาหรือลุ่มเจ้าพระยาใหญ่เนี่ยยี่สิบสองจังหวัดเนี่ยนะครับเราคงจะหลีกเลี่ยงการปลูกข้าวไม่ได้นะครับก็อาจต้องกลับมาคิดรูปแบบใหม่มิติใหม่ว่านอกเหนือจากการทำนาเปียกสลับแห้งนอกเหนือจากการเปลี่ยนพันธุ์ข้าวทำเป็นข้าวเมล็ดพันธุ์แล้วเราจะทำอะไรอีกในพื้นที่ดังกล่าวนี้นะครับเพื่อจะคงหรือสงวนน้ำที่มีอยู่อย่างจำกัดเนี่ยให้ใช้ประโยชน์ได้สูงสุดนะครับเพิ่ม productivity เพิ่มรายได้เพิ่มมูลค่าให้ทางพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่นะครับคงจะต้องมีการนำเสนอรูปแบบใหม่ๆแล้วก็ ทำเป็นลักษณะของ Pilot Area Pilot Project ซ่อนไว้อยู่ในการศึกษาตัวนี้ด้วยนะครับอีกทั้งเรื่องของผลกระทบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม อาจจะต้องมีการแยกแยะแยกเวลาโครงการออกมาด้วยซ้ำนะครับแล้วก็เชื่อมโยงงานทั้งหมดเข้าหากันนะครับครับท้ายนี้ก็หวังว่านะครับโครงการศึกษาความเหมาะสม ปรับปรุงโครงการชลประทานในลุ่มแม่น้ำน้อยจังหวัดชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองและจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในครั้งนี้นะครับก็ขอให้ประสบผลสำเร็จ แล้วก็มีความยั่งยืนในการนำข้อมูลไปปฏิบัติและขอให้เป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรกลุ่มผู้ใช้น้ำและผู้ ใช้น้ำทุกภาคส่วนต่อไปครับ